ครับวิธีการจับนะครับประแจอ่า
แรกนะแค่นี้
อืม ยกเอาไว้ค้างไว้ก่อน
อืม กลับประแจเอ้ยอื
อืมอันนี้คือหน้าได้
ม
นะจังหวะนี่นี่เราซ้ายปล่อยแล้วขวาดันให้มันให้มันดังแก๊ก
มัน จะไปอยู่ที่เดียวครับมันเหนื่อย
อืม
แล้วก็ปึ๊บดึงขึ้นมาเกือบครึ่งหนึ่งอืม
ให้มันให้มันสูงที่สุดเนี่ยมันรู้ไอ้ลูกกิ้งไปแล้วได้เนี่ย
อืม
โอ้ยุ่งง่าย
ก็ดีก็กลับมาเจอ
เดี๋ยวค่อยๆหัดไปครับผม
อืม
ก็คนสร้างเนี่ยคนละ
อืม
อ่าดูครับเขาจะกลับเบอร์สี่นะอืมมีการกลับ อืมอืมอืม
เนี่ยมันจะเป๊ะมันจะเข้า
คือดูง่ายเลย
มันจะเป็นจังหวะอยู่ครับ
อืม
มีจังหวะมันอยู่
เดี๋ยว
โอ้เหนื่อยจริง
อะไรไปยกพูดทีเดียวน่ะเหนื่อยง่าย
เดี๋ยวไปเจอเจอกันในช่อง YouTube ครับ
เออ